สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pixelate Sport Day 2023 นะครับผมและนี่คือการสัมภาษณ์จากทีมสีชมพูทีม 234 นะครับผมทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห เป็นอีกทีมที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมแต่ดูจากชื่อบางคนไม่ค่อยคุ้น ทางนู้นกล้องทางนี้ก็กล้องครับผม
ตรงไหนนะ
ในตรงไหน
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ตรงนู้นก็กล้องตรงนี้ก็กล้องครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยว
ไหนก็ได้เนาะ
มองกล้องมองกล้อง
โอเคเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่ามันจะมีบางคนที่ยังไม่ค่อยรู้จักกันเนาะโอเคเริ่มจากข้างหน้าสุดของผมเลย
สวัสดีครับผมชื่อบอมนะครับมาจากช่องบอมZ9ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึงก่อนทีมนะครับ
ตึงเปียตึงเปีย
ก่อนอื่นเลยขอ inspire ที่เลือกชื่อกับ skin
skin เนี่ยหามาจากในเว็บเนี่ยแหละ
รอ
เห็นมันดูแบบ
รอหาเลย
ไอ้
หาแน่นอนไอ้บอมเอาเลยบอมเอาเลยเอาเลยไม่ต้อง เก่ง
เห็นว่าแบบมันดูเท่ดีอ่ะมันดูเท่สำหรับผมดีผมก็เลยเอามาใช้เลยแล้วกัน
ข้ามไป
หายังอันนี้หายัง
หาแล้ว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 
โอเค
โอเคคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะแป้งบอยจากแป้งบอย Channel ค่ะ
ครับ
ปรบมือปรบมือดิ
หายไปไหนมาพี่หายไปไหนมา
คุณว่ายังไงนะ
หายไปต่างประเทศมา
เงย
โอเคคนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมเบนครับจาก RisibleHD ครับ
ครับ คุณหน้ากันอยู่แล้วคุณหน้าคุณตากันแต่มาทางด้านซ้ายครับคนข้างหน้าสุดเลย
อ่ะผมเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมเหรอ สวัสดีครับผมกรณ์ครับจากช่องคุยกรครับ
เย้
เย้
ไม่เคยดู
เฮ้ยอะไร
ช่องอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จักรู้จักแต่ทะเลเชอร์ทีวี
เอ้ยพูดอะไรอ่ะเงียบเลยเงียบเลยเนาะ เงียบเลย
โอเคครบละไป
เฮ้ยเดี๋ยวโอเค
ต่อเลย
โอเคมาเราที่คำถามแรกกันนะครับผม
เดี๋ยวกลัว
ใครอ่ะมึงมาจากไหนเนี่ย
ผมเดินมาไปก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งน้อยใจ
กัน
ไม่
เอานั่งยัง
โอเค อ่ะ
พูดเลย
มาคนสุดท้ายครับผม
สวัสดีครับผมพีทครับ ผมลมคนชอบ ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรล่ะ
ผม
ง้างรอ
สงสารคนตัดต่อหน่อย
ไม่เป็นไรง้างรอแล้วโอเคมา
จากโรพีส
โอเค
จากโรพีส
ถามความสนิทกับทุกคนดีกว่าทุกคนที่สนิทกันอ่ะให้เปอร์เซ็นต์ดีกว่าทุกคนที่ว่าสนิทกันกี่เปอร์เซ็นต์กันดีแต่ละคนในทีมขนาดไหนกัน
ก็พอตัวพอตัวอยู่
อะไรไม่ อะไรอะใครไม่เห็นสนิทด้วยเลยนี่ใครนี่ใครกันเนี่ย
ใครอ่ะคุณชื่ออะไร
ใคร อ่ะใครอ่ะ
ผมคือใครอ่ะ
ทำไมทำไมทำไม
วันนี้หน้าไอเขาเรียกว่าอะไรนะรอบนี้หน้าใหม่อาจจะเยอะหน่อย บางคนอาจจะไม่รู้จักใช่ไหมเราอยากมาเปิดประสบการณ์นะให้หน้าใหม่ ๆ แบบได้มาโชว์ความตึงบ้าง ก็เลยเลือกหน้าใหม่ ๆ มาบ้าง
ทีมเรามีของนะครับ
เดี๋ยวเขาแก้ทางถูกไง
หมายถึงฝีมือ
ใช่
หมายถึงฝีมือใช่ไหมครับมีของ
มี
ยามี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 ยา
โอ้โห
อุตส่าห์เลี่ยงแล้วนะ
ยาคูไงยาคูไง
อ๋อ
แล้วอะไรเนี่ย
มีพลังเลยเนี่ย
ออนได้ไม่ได้อยู่ที่พวกคุณแล้วนะครับ
เซนเซอร์ยาวๆแล้วเซนเซอร์ตื้อยาวๆเลย
เออโอเค เดี๋ยวมาเท้าความกันดีกว่าว่า2 3 4ทีมเนี่ย จุดเริ่มต้นของทีมเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
โอ้โหไปครับซีโอ
ไปเลยคนนี้ครับต้องคนนี้ครับ
อะไร CEO ฮะ
มาจากกลุ่มเพื่อนไงที่แบบว่าชอบเล่นเกมด้วยกันเกม Minecraft ไง
อยากรู้ว่าแล้วก็อยากรู้ว่าทั้ง4-5คนเนี้ยไปรู้จักกันมาจากไหนที่ไหนยังไงบ้างครับ แบบ
โอ้ยาวเลยแต่ละคน
โอ้ยาวนะนี่ถ้าขอเวลา3 ชั่วโมง
จบ
ได้ครับได้ครับผม
ไม่เป็นไรครับ ผมมีเวลาทั้งคืน จริง
อ๋อพูดเองนะพูดเองนะ
ทำไมแล้ว
ๆเอาจากเอาแบบย่อๆมาก็ได้ย่อๆมา
ไอ้พูดดิก็เอาผมพูดกันแล้วกันนะครับ
ได้นะ
ก็คือมาจากพวกเราตั้งแต่ปี 2017 เนาะมาเล่นด้วยกันนะครับ เริ่มจากคุณก็น่าจะรู้นะว่าผมกับอีกคนหนึ่งก็คือเป้นะครับ ตอนนี้ก็เนาะเราก็รู้กันแล้วนะ ก็มารวมตัวกัน จากนั้นก็มีคนมาร่วมอีกก็คือแป้งแล้วก็มีคนอื่นๆครับใช่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มขยายคนมาเพิ่มก็ได้กรนะครับ ได้พีทแล้วก็ได้บอมมาร่วมนะครับใช่ประมาณนั้น
ได้บอม
งึม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นคือถ้าผมจำไม่ผิดคือพี่แป้งก็โดนชวนมาด้วยใช่ไหมครับโดนชวนมาด้วยใช่ไหม
ฮะชวนอะไร
ชวนเข้าทีมหรือว่าอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
คือมันอยู่ด้วยกันมาก่อนที่จะแบบมีทีมเกิดขึ้น เพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่แป้งยังแบบเด็กแบบเด็กเลยอ่ะเปิดช่องใหม่แบบแรกๆอะไรเงี้ย
อ๋อผมจำได้มันมีคลิปหนึ่งด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
คลิปอะไรวะคลิปอะไรวะ
คลิปลับคลิปลับ
มันมี
นี่ว่า
มันมีคลิปหนึ่งมันมีคลิปหนึ่ง
หยิบอะไรมา
มันมีคลิปหนึ่งที่พี่แป้งไปแกล้งพี่เบนผมจำได้ตอนนั้นเลย
แกล้งอะไรวะ
พี่ส่งผู้เด็กมาทางส่วนตัวผมตัด
คลิปอะไรวะ
เรายังไม่รู้
มันนานมากๆแล้วพี่ผมคิดว่าน่าตอนพี่แป้งอุ้ย6-7 ปีแล้วมั้งผมจำไม่ได้แล้วอะนานหรือเปล่าไม่รู้อะ
ไม่ใช่พี่เบนแกล้งหนูเหรอวะ
หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ข้างข่าวอ่ะ
ข้างข่าว
เหรอ
ข้างข่าว
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
สรุปง่ายๆก็เกิดจากว่าเป็นแฟนคลับพี่เบนค่ะแล้วก็ตามติดๆมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ของ234ยังอยู่ที่234อยู่คือ อยากรู้ว่า234 AM ทำไมต้องเป็นชื่อนี้
ก็
ถามที่คุณเคย ถามที่คุณเคย
ให้กรเล่าดีกว่ากรรู้แหละอ่ะ
กรเรียนอ่ะกรอ่ะรู้หมดอ่ะ
ให้ผมเดาก่อนไหมให้ผมเดาก่อนไหม ว่า ชื่อทีมเนี้ยตั้งชื่อกันตอน 2:30
อุ้ยนี่คุณอยู่ในกลุ่มพวกผมเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
เคยมีคลิปเล่าอยู่ ใช่ไหม
ไม่จะบอกว่าไม่ได้ดูคลิปอันนั้นเลยคืออันนี้เพิ่งเดาเมื่อกี้เลยว่าเอ้ย234 AM ตั้งกันตอน 2:00แน่ๆเลย
เรามีอะไรนะนอนบอนไส้ว่ะมีคน
จริง
มีไส้ศึกว่ะไส้ศึก
ใครเนี่ย
ตัวละครลับว่ะ
ให้คุณกรณ์เล่าดีกว่าให้คุณกรณ์เล่าดีกว่าเล่า
เดี๋ยวผมเล่าไม่เดี๋ยวมันแบบไม่ตรงตามต้นฉบับ
ไม่ต้องตรงหรอกมันไม่เคยตรงเลยสักรอบอะ มันไม่เคยตรงเลยกรณ์เล่าไปเลย
อันนี้ผมไม่ได้เตรียมครับพี่ทำไมพี่ต้องโยนให้ผมแบบนี้ด้วยวะ
เฮ้ยเราเอาจริงๆทีมงานก็ไม่ค่อยเตรียมกันนะจริง
ๆ
ทุกคนสดหมดครับ
ทุกคนสดหมดเลยตอนนี้
เล่าไปเลย เท่าที่มึงเคยฟังมา
แต่งเรื่องก็ได้แต่งเรื่องใหม่ขึ้นมา
แต่งอะไรก็ได้ปะเอาอะไรก็ได้
แต่งใหม่อ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่เหมือนกันสักรอบอ่ะถ้าไปเล่าที่อื่น
ก็นั่นแหละเราละนั่นแหละเสร็จแล้ว
อ๋อโอเค
ได้ใจความได้ใจความไหม
ได้ครับ
เมื่อกี้คือเล่าแล้วเข้าใจ
เล่าแล้วเมื่อกี้เล่าแล้วเนี่ย
ได้ครับได้อะไรก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย
อะไรอ่ะถ้าก่อนจำไม่ได้เดี๋ยวให้บอมก็ได้อ่ะบอมไป
บอมแน่นอน
ไอ้บอมก็ฟังเนี่ย
อ้าวโยนมาให้ผมเฉยเลย
คาดหวังนะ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 
รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
เอ้า
เอ้า
รู้อะถ้าไม่รู้เดี๋ยวกูเล่าก็ได้ก็คือง่ายๆก็คือเหมือนกับพิธีกรบอกเลยก็คือมาจากเวลานะครับช่วงนั้น คือตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราจะตั้งชื่ออะไรดีมันให้มันแบบว่าจำง่ายๆซึ่งตอนนั้นเราก็อยู่ ช่วงเวลานั้นพอดีก็เลยเอานี่แหละ2 3 4ครับ
ก็คือแค่นั้นเลย
มองไปที่นาฬิกาแบบว่าตอนนี้กี่โมงแล้วแบบคิดไม่ออกแล้วก็อ๋อ ได้ตรงนี้พอดีเลยเป๊ะพอดีเลยก็เอาตรงนี้แหละ
ก็คือบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกคุณเป็นคนนอนดึกแค่นั้นเอง
ใช่แล้วนอนดึก
โอเคทีนี้เราอีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือวีรกรรมของทีม234นะครับที่คิดว่า จำไม่มีวันลืมเลยแบบขอเหตุการณ์หนึ่งที่คิดว่าโห จำเข้าขึ้นใจเลยไอ้ไงเหมือนช็อตตำนานอ่ะ
โอ้โหมีเยอะอยู่อะ
เยอะด้วยเยอะซะด้วย
โดยเฉพาะตอนไลฟ์ไอ้สตูดิโอ map อะ
มีเยอะมากเลย
มันเยอะทุกคนแกล้งกันเองทั้งนั้นอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมยกอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ เมื่อ 2 ปีที่แล้วตอนที่เราจัดNew Gen Esport กันนะครับผมทั้ง 4 คนเนี่ยแต่งชุดเป็นธีม Power Ranger เลย คือแบบสีฉูดฉาดมากอยากรู้ว่า
จำได้
ใครเป็นคนออกความเห็น
มันมี2ชุดอะ
มี2ชุดด้วยเหรอมี2ชุดด้วยเหรอ
สองชุด
ชุดอะไรบ้างชุดอะไรบ้างชุดอะไรบ้าง
มันมีช่วงก่อนใช่ไหมที่ก่อนเล่น
ใช่ไหม
นั่นแหละ ก็ช่วยกันรวมๆหัวกันนะก็แบบว่า <coughs> เราคิดแล้วว่ายังไงเราก็สู้คนอื่นไม่ได้หรอกเพราะเราไม่เก่งนะฮะ เราทำยังไงให้เราเด่นดีเราก็เลยเอาชุดดีกว่านี่ง่ายกว่า
มาเดี๋ยวเราตัดมาที่คำถามของกีฬาสีของเรากันบ้างนะครับผมในกีฬาสีของเรานี้เราจะมีทั้งหมด4มินิเกมนะครับผมมี TNT Tag มี Build Mart Go Kart แล้วก็ Bingo Challenge นะครับผมลองทายกันมาซิว่าทั้ง4มินิเกมนี้เกี่ยวกันยังไงบ้างนะครับผมเริ่มจาก TNT Tag ก็เดากันง่ายอยู่แล้ววิ่งไล่จับอยู่แล้วเนาะ คิดว่า TNT Tag เนี่ยใครตัวตึงสุด
ผมไม่อยากพูดไปก่อนไงเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวศัตรูเขาจะรู้ทีมอื่น
เดี๋ยวเลงไง
เรามั่นใจเรามีคนในทีมที่เก่งอยู่แล้ว
ไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่าง เมื่อกี้นี่มาเลยนี่ มีคนลงมอดไม่เป็นด้วยดูดิสไปเดอร์แมนนั่นนะ
มีคนเพิ่งติดตั้งจาว่า
อย่าพลาดพิงได้น้ำเงียบแล้วเนี่ยอย่าพลาดพิงดี
ลงนานไหมครับลงมอดเนี่ย
โอ้เกือบ20 นาที
โอ้โห
ไม่นานดิไม่นาน
ไม่เท่าไหร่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 
ไม่เท่าไหร่
ก็TNT Tag ก็ง่ายๆนะครับเป็นมินิเกมกับไล่แปะธรรมดาแต่ความพิเศษคือมันจะเป็นรูปแบบทีมนั่นหมายความว่าพวกคุณสามารถร่วมมือกันในทีมหรือจะไปร่วมมือกับอีกทีมก็ได้หรือจะหักหลังกันเองก็ได้ด้วยซ้ำ
น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า
ใช่เป็นไปได้
พี่แป้งโดนแน่พี่แป้งโดนแน่พี่แป้งโดนแน่บอกเลยพี่แป้งโดนแน่
มาดิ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 
ใจเย็นใจเย็นจะต่อยกันอีกจะต่อยกันอีกแล้ว
ที่เราทีมเดียวกันป่ะเนี่ยเรามาด้วยกันมาเนี่ย
มาด้วยกันป่ะเนี่ยใช่ไหม โอเคมีเกมที่2 Build Mart คิดว่า Build Mart เกี่ยวกับอะไร
ไงใช่ปะ
ใช่เกี่ยวกับการสร้างแล้ว
แน่แน่
แล้วมันไม่ใช่การสร้างธรรมดาด้วยคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอะไร Build Mart เนี่ย
สร้างร้านค้าใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่แล้วครับ
แต่ก็ใกล้เคียงแต่ก็ใกล้เคียงนิดนึง
ลองคิดสลับกันดูครับผมลองคิดสลับดู
ร้านค้าสร้าง
สลับ สลับแล้ว
เดี๋ยวให้โทรเล่าดีกว่าให้โทรเล่าดีกว่าเพราะว่าไอ้โทรเป็นคนเอาไอเดีย
Build Mart คือเอาง่ายๆตลาดมันจะมีวัตถุดิบที่เหมือนเป็นวัตถุดิบตั้งต้นแบบบางทีมีแป้งเฉยๆมีหมูเฉยๆแล้วให้เราไปทำเป็นกะเพราเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันครับผมคือจะเป็น speed build เวอร์ชั่นที่ต้องหาของเองครับผมประมาณนั้นโดยแบบสมมติมองไปบนข้างบนเราจะเห็นเป็นต้นเป็นไม้เป็น stair เป็น slab อย่างเงี้ยเวลาเขาให้มาเขาจะให้เป็นล็อกมาเลยครับและให้เราไปตัดเองบางทีเขาต้องการเหล็กอย่างเงี้ยเขาจะให้มาเป็น iron ore แล้วก็ให้เราไปเผาเองประมาณนั้นครับผมแบ่งเป็น2ทีมเป้าหมายคือโบบะวุ่นวายครับผมประมาณนั้น
ถ้าใครคิดยังไม่ออก
ใจดิ
คล้ายๆกับ Overcook คล้ายๆกับ Overcook ก็คือ ทั้งสี่คนเนี่ยทั้งสี่ห้าคนเนี่ยสามารถเป็นทีมสร้างทั้งหมดหรือจะเป็นทีมหาวัตถุดิบทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยก็ได้ครับผมหรือจะแบ่งกันก็ได้แบบเอ้ยคนนี้ไปหาของคนนี้ไปช่วยสร้างอะไรเงี้ยครับ
ภาพในหัวขึ้นมาเละเทะแน่นอน
<laughs>
โอเคแล้วก็มินิเกมที่3 Go Kart ใน2ปีที่แล้วเรามี Ice Boat ใช่ไหมในปีนี้เราอัปเกรดขึ้นจากพายเรือบนน้ำแข็งกลายเป็นว่าเราขับรถกันจริงๆนะครับผม ก็ gameplay รูปแบบเดิมครับเป็นรูปแบบไม้ผลัดแต่ความพิเศษคือเราจะขับรถบนถนนจริงๆนะครับแล้วก็มีพวก power เสริมอะไรพวกนี้ด้วยระหว่างทางถ้าใครเคยเล่นเกมแข่งรถก็น่าจะ คุ้นเคยกันดี Mario Kart อะไรพวกนี้เนาะ ส่วน
easy แล้วทีมพวกเราอ่ะ
สบายอยู่แล้ว
ตอน2 ปีที่แล้วเล่น Ice Boat ทีมสีส้มตอนนั้นเข้าเป็นที่เท่าไหร่นะฮะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้
<laughs>
ออกจากหัวแล้ว
ได้เหมือนกันมินิเกมสุดท้ายครับเป็นมินิเกม Bingo Challenge ทุกคนในนี้น่าจะเคยเล่นบิงโกกันแล้วเนาะตามงานวงงานวัดอะไรเงี้ย
เข้าใจ
คือ
พี่ไม่เข้าใจเหรอพี่ไม่เข้าใจเหรอ บิงโกอ่ะ บิงโกอ่ะที่แบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วก็ทอยลูกเต๋าแล้วก็โยนโยนอ่ะ แบบเป็นตามช่องอ่ะ
ฮะ
บิงโกพี่บิงโก
อันนั้น
เกมเศรษฐีเปล่าวะ
อันนั้นผมอยากพูดแต่มันผิดกฎหมาย
บิงโกเป็นไงวะเดี๋ยวนะบิงโกเป็นไงนะ
โอเคเดี๋ยวอธิบายคอนเซ็ปต์บิงโกก่อนคอนเซ็ปต์บิงโกก็คือเราจะเล่นมันจะมีทั้งหมด25ช่องก็คือมันจะมีตัวเลขอย่างนี้ใช่ไหมพอสุ่มได้ตัวเลขอะไรเราก็ต้องวางให้มันครบตาม เกมการชนะก็คือ
โอเคเข้าใจแล้วบิงโกที่มันเป็นแบบ
วางเลข
เลขอะไรก็เอาไปจ่อม
ประมาณนั้นแต่เมื่อมันอยู่ใน Minecraft เนี่ยมันจะพิเศษกว่านั้น ใน Minecraft Bingo Challenge นะครับผมเราจะสุ่มไอเทมลงตาราง25ไอเทมนะครับ พวกคุณทั้งหมดจะต้องช่วยกันหาไอเทมเพื่อเอามาลงในตาราง ให้ครบหรือให้ชนะตามกฎของบิงโกไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงแนวนอนแนวทะแยงหรือทั้ง4มุมนะครับผมแล้วก็
ผมเคยเล่นมาแล้ว
แล้วก็ challenge พิเศษนะครับผมอาจจะมี challenge พิเศษก็คือ อาจจะเป็นแบบการหาเพชรก่อนเป็นคนแรกของทีมนะครับเป็นคนแรกของเกมถ้าใครหาเพชรเจอก่อนก็จะได้10 point หรือฆ่าคนในทีมก่อนก็จะได้ kill ละ1 point อะไรพวกนี้นะครับผม
เดี๋ยวนะอะไรนะ
มีจริง
<laughs>
ที่ฟังไม่ชัดเลยอะไรนะ
ฆ่าคนในทีมก็ได้
ใช่ครับผม
แบบ
ฆ่าคนในทีมตัวเองเหรอคะ
Yes
ใช่ แต่ต้องเป็นทีมแรกด้วยนะ
ใช่
เวลาทำพวกนี้ก็ต้องเป็นทีมแรกครับผมแบบใครจะเป็นทีมแรก หรือว่าเป็นตอบคำถามเป็นแบบโจทย์คณิตศาสตร์ก็ได้ อาจจะถามแบบวันนี้วันอะไรก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับผมเป็น challenge ของ
อ๋อ ก็คือมันแบบสุ่มไม่ใช่แบบว่าจะมีใช่ไหม
ใช่
ไม่แน่ครับ
สุ่ม
ไม่แน่ครับ
ต้องดูว่าทีมงานเขาจะใส่อะไรมานะครับ
ใช่ ซึ่งทีมงานก็คือพวกเรา
โอเค รอกูเลย
เอาให้พี่จัดการเลย
เอาวะ
เพื่อคะแนนพวกคุณทำได้ใช่ไหม
กูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
คุณอย่าหลับดิก็พิธีกรเขาพูดตั้งนาน พี่ไม่ได้ฟังก็เอาใหม่อะ
ขอตั้งแต่ต้นอีกรอบเลยนะคะตั้งแต่ต้นแบบต้นเลยอะคำถามแรก
ยอกยอก
โอเคครับผมคำถามแรกนะผม
เออ
เฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ยไม่ได้จบแน่วันนี้
เฮ้ย มึงจะเอางั้นจริงๆเหรอ
เอ้ยผมไม่รีบผมไม่รีบพี่ชิวๆเย็นเช้าเย็นเช้า
ใจเย็นนะ
เฮ้ย
อืม
ให้กูได้นอนบ้างเหอะ
เอ้าไอ้บอกไม่บอกได้ไงพี่
ใครบอกวะ
เราพิธีกรตีกันแล้วครับคุณดูนะฮะคุณดูนะฮะ
ตายเลยตายเลย
นี่
โอเค มาทั้ง4มินิเกมเนี่ยนะครับผม TNT Tag Build Mart Go Kart แล้วก็ Bingo Challenge คิดว่าเราเนี่ยมั่นใจมินิเกมไหนมากที่สุด
ว้าว
ทีละคนเลยไหมเอากรมาก่อนนะกรมั่นใจ
ก่อนก่อนนะเอ้ยก่อนนี่โอ้โหตัวตึงอยู่แล้ววะ
อ๋อผมหมอผมว่าผมถนัดตอกกบที่สุดอะ
มันไม่มีไงบอกผม
ปรับกบอันละ
มีก็บ้าละ
อ๋อเมื่อกี้ที่ว่ามี
บอกไว้นะ กรเนี่ยคือแบบเก่งทุกมินิเกม แต่พวกผมหยุดไว้ก่อนไงเพราะว่าอย่าเก่งเกิน เดี๋ยวทีมอื่นจะแบบ อันนี้พูดจริงนะไม่ได้แบบตลกนะพูดจริงพูดจริง
อยากย้อนฟื้นไปตอน2 ปีที่แล้วเหลือเกิน อ่ะคุณพีทครับว่าไง คิดว่ามินิเกมไหน คิดว่ามั่นใจที่สุด
เบสบอลครับ
เบสบอล
มันไม่มี
มันไม่มี
ปีนี้ไม่มี
ไม่ได้ฟังเขาพูดไปเลยนะ4มินิเกมเมื่อกี้นะ
หยอกหยอกว่าเราจะTNT Run นะไม่ใช่
น่าสนใจนะครับ TNT Run เดี๋ยวเรา add เข้ามาในรอบหน้า
เออนะพี่เบนบ้าง คิดว่ามั่นใจมินิเกมไหนครับ
ของผมเหรอที่จริงมันก็ทั้งหมดเลยนะจริงๆไม่มันก็
นี่
สุดยอดเลยฮะ
ทั้งหมดเนี่ยคือไม่พร้อมเลย
เอา
จบแล้วจบแล้วพี่
จบแล้ว
ไม่พร้อม
โอ้ยมันได้กลุ่มๆไหมยิ้มมุมปากก็พอละ
นั่งเลย
คนต่อไป
เอานั่งบนหมดเลย
เรื่องหมดเลย
อ่ะพี่แบงค์บ้าง คิดว่ามั่นใจมินิเกมไหน
โอ้ยอื้อหือโห
คิดนานจังอะเราเนี่ย
มันเยอะมันเยอะไงมันแบบเยอะนิดนึง
มันมี4มินิเกมมันเยอะอะไรนะ
แป้งบอกว่าแป้งเก่งหมดเลยนะ4 อัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดดังเดี๋ยวเขารู้กันหมดเดี๋ยวก็
เอาเหรอ
หลับตาเล่นก็ยังไม่ได้หลับตาเล่นอ่ะ
จริงตอนนี้นี่กำลังใช้เท้าหันอยู่เนี่ยเออเนี่ยใช้เท้าหันจออยู่
โอ้โห
เท้าหันจออยู่อ่ะหันไงหันไงหันไงเท้าหันจอ
เลยนี่ เออเป็นจังหวะ
ดูทรงเลยอันนี้น่าจะเอาขึ้นมาจริงอะ
เฮ้ยอย่าพูดดังดิพี่เป็นทีแท็กมั้งคะเพราะเกมนี้เล่นประจำอยู่แล้ว
แล้วคุณบอมอะครับคุณบอม
ของผมน่าจะเป็นสกายวอลนะฮะ
สกายบอลไม่มีอะไร
เราอย่าดี
ได้ฟังมันได้ฟังเขาไม่ได้กรรมการกระโดดตายหมดแล้วน่ะ
เอ้ยกรรม
การขึ้นมาก่อน
มาก่อน
โอ้โนพิธีกรขึ้นมาก่อน
โอเคมา
พิธีกรหาย
แล้วทุกคนรู้ว่าช่วยพิธีกรกันหมดเลยเอา
เฮ้ยมานั่ง
ระวังเรื่องตกระเบียงนะครับพี่
บอกกูพูดตั้งนานพวกมึงไม่ฟังกันเลย มันไม่มีนะมินิเกมนั่นแหละเราไม่บอกหรอกว่าเรามั่นใจไหนเดี๋ยวคู่ต่อสู้เขาจะรู้และแก้แผนการของพวกเรานี่ พูดมีหลักกงหลักการ
เอ้ยพูดไป
เราดูมันจริงดีกว่ามันจริงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวแล้วก็เห็นมั่นใจกันอย่างนี้แล้ว ฝากข่มขู่ถึงทีมอีก5ทีมที่เหลือหน่อยไหม ข่มขู่เขาหน่อยให้เขารู้สึกกลัวกับเราหน่อยว่าเราไม่ได้มาเล่นๆแล้ว
ไปบอมไป ในกล้องเนี่ยไป
บอมมาเลยบอมโหดสุดแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปหน้ากล้องไปหน้ากล้องแล้วบอมเลย
จุ่มได้
เลย
แค่หน้าก็น่ากลัวแล้วบอกแค่นี้ไม่ต้องพูดอะไรเลยเนี่ย
ระวังหลังไว้ให้ดีนะ
นี่ รู้สึกคนลุกแปลกๆไม่รู้
เอาไปอ่ะให้ทีละคนเลยทีละคนเลย
ใช่ไหมเนี่ย
เอายัง
เอาเลยฮะเอาเลยครับ
ทีมอื่นไม่รู้แต่ทีมผมมีเหนียวไก่
ตามนั้น
อะไรวะ
ไอ้ครับเนี่ย
อ่ะพี่เบนอ่ะสักที
ไปแล้ว
ปู่ใช่ไหม
ได้เลยได้เลย
เป็นไงล่ะ
ทำไมรู้สึกมันมีใครเอาไมค์ขยับไกลปากด้วย
พี่ทำอะไรวะ
อะไรนะเมื่อกี้ขอใหม่ได้ไหม
เนาะ
เฮ้ยอย่าเอาเลยมันไม่หาก็ปล่อยมันไปมึงจะย้อนกลับมาทำไมล่ะ
อ่ะพี่
ทำไมเขาไปนั่งกันตรงนู้นหมดเลยวะ
ไม่ได้
เลย
อ่ะพี่แป้งสักทีอ่ะพี่แป้ง
เอาไปคนต่อไปนี่คนต่อไปไป
ผมไม่ได้เกี่ยว
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว เรา
ไม่
งงนี่ใครเนี่ย
อ่ะพี่แป้งข่มขู่ทีมศัตรูสักนิดนึง
ข่มหัว สลัดที่อื่นนะคะก็เจอกันนะครับ นะครับผม
อุ้ยน่ากลัวมากอย่าเพิ่งต่อยตากล้องนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง
เออ
เอาไปแล้วเหรอ
ถ้านั่งที่แปลกๆ
ไปตั้งนานแล้วพี่
คุณกรณ์
มองจากข้างล่างอ่ะ
อ่ะคุณกรณ์
ผมว่าปกติดีนะเนี่ย
แปลกๆนะ
เพิ่งลงมาดีกว่ากูว่าแล้ว
โอ้แปลก
อ่ะ
มา
คุณกรณ์
ผม
คนสุดท้าย
ดูไว้นะ
คนสุดท้าย
เมื่อกี้อ่ะดูไว้เมื่อกี้พูดอะไรกันอ่ะ ดูนะดูนะ
อ่ะ3 2 1
ว่อง
<laughs>
ฝากอ่อนโยนกับทีมผมด้วยนะครับ
พูดว่าอะไรวะ
อะไรวะ
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ขออีกรอบขออีกรอบ
อ๋อฝากอ่อนโยนกับทีมผมด้วยนะ
อ๋อ โอ้โหนี่ไปอ้อนวอนอะไรเนี่ย
ขออนุญาตได้ไหมขออนุญาตได้ไหมคือตากล้องกลัวมากแล้วอะ <laughs> ทุกคนมาจ้องหน้าตากล้องแบบ
กล้องมีชีวิตด้วยเหรอนึกว่าเป็น mock-up เฉย
มาดึงเดี๋ยวผมไปตายก็ได้มาดึง
ไปตาย
โอ้ไม่อย่า
อย่า
อย่าพูดหายพี่
โอเค มาทุกทีมฟังไว้นะครับผมทีมนี้กูแบบน่ากลัวเหลือเกิน นะครับ อ่ะ
ตรงไหน
ผมมาก
โอเคแล้วก็ในช่วงท้ายนะครับเราจะมีมินิเกมให้เล่นกันด้วยเนาะเป็นมินิเกมคำต้องห้ามนะครับรู้จักกันไหม
ก็รู้จักอยู่
เคยได้ยิน
ไม่พี่ไม่ใช่เคยได้ยินพี่เคยเล่นแล้วรอบหนึ่ง
อย่าพูดดิวะ
เอ้า
คนแอบ
มีคนแอบ
มาก่อนอ่ะ
คนเคยเล่นมาแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ย
คัด
อย่าพูดดิ
คัดแป๊บนึงพี่รู้ไหมพี่ฟุตพี่ก็โผล่ด้วยนะจริงๆ
เหรอ ช่างแม่งเออ
นี่มัน spy ด้วยว่ะ
เป็นไงบ้าง
เอาเรื่อง
เป็นไงบ้างทุกคนวันนี้สัมภาษณ์ของเรา
ยอมไม่ยังครับ
ฮะ
โอเค
อร่อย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 
สนุกสนุก
มาเดี๋ยวให้ฝากช่องกันหน่อย มาให้ฝากช่องกันหน่อยเริ่มต้นที่พี่แป้งเลยครับ
ฮะ กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
กล้องนู้นดิกล้องนู้นดิ
กล้องนู้นครับกล้องนู้นครับ
ไปเดิน
นะคะก็อย่าลืมมากดติดตามช่องแป้งโม Channel ด้วยนะคะก็เป็นช่องเกี่ยวกับเกม Minecraft นะคะผมเป็นช่องสาวน้อยน่ารักนี่นะคะก็ใครชอบก็มาได้นะคะสุดท้ายมีปัญหาก็มาดิครับ
ยาวเลยครับคุณจะเอาคนเดียวเวลาคนเดียวหรือเปล่าครับ
เอาคนเดียว
ได้เหรอได้เหรอ
ไม่ได้ดิไม่ได้ คนเขารออยู่
โอเค
ต่อไป ทางนู้น
นู้น
อ๋อคิดว่ากล้องเหมือนกัน ก็ฝากติดตามช่องเฟิร์สกอนด้วยนะครับผมก็ถึงไม่ได้ลงคลิปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มา
เย่
ไม่มีอะไรก็กลับมา
ต่อไปเลยครับต่อไปเลยคุณบอมครับคุณบอม
อ๋อผมแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้เลย
โอ้โหคุณเล่นเวฉีกแล้วอ่ะ โอ้ย พิธีกรมันแย่งมุกผมอ่ะผมอุตส่าห์เตรียมไว้อ่ะ โอ้ ผมเล่นทุกรายการผมมีอะไรเล่นแล้วผมจบแล้ว
โอ้
ก็อย่าลืม <laughs> ฝากช่องผมด้วยครับช่องบอมZ9ครับผม เป็นเลขศูนย์นะไม่ใช่ตัว O นะก็ช่องนี้มันจะมีแต่ไฮไลท์วาโลส่วนใหญ่นะผมนะก็ไปดูได้ครับผม
คนตัดกูจะตัดยังไงวะเนี่ย
ตัวตึงตัวตึง
มาพี่เบนครับเชิญเลย
ผมไม่ไปหรอกไม่ต้องตามผมนะครับ เดี๋ยวผมตามมาคุณเอง เอางงนี่งงนี่ไม่หาไปเลยไปเลยไปคนต่อไปเลย
คุณพี่คนซ้ายครับ
<laughs> นะ
เฮ้ยคนละมุกกันคนละมุกกัน
สวัสดีครับก็ฝากติดตามช่องโลพีด้วยนะครับเป็นแนว story แล้วก็เล่นกับ เบนนะครับ
โอเค
ตามด้วย ไม่งั้นจะโดน เหนียวไก่
เหนียวไก่เลยหรอหิวข้าวไปกินข้าวก่อนนะ
อ่ะโอเคแล้วก็ฝากทีม234ด้วยนะครับผมทีมสีชมพูเนาะรอติดตามกันนะครับผมสำหรับ Pixelate Sport Day 2023 นี้นะครับผมเราจะจัดวันที่ 15 แล้วก็วันที่ 29 นี้นะครับผมแล้วเจอกันที่ช่อง YouTube ของ Pixelate Team นะครับผมแล้วฝากช่องทางอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ Twitter ด้วยนะครับผม มาแล้วก็ฝากไปดูคลิปอื่นๆคลิปสัมภาษณ์ของทีมอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นตรงไอคอนตัว i ตรงนี้ให้เลยนะครับผมมาส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดึกละ ลองไปนอน <laughs> เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้
เย้
ปิดกองปิดกองกลับบ้าน
โอเค
เฮ้ย
ถ่ายรูปก่อนไหมถ่ายรูปก่อน
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกัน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  challenge พิเศษก็จะมี การเก็บ point พิเศษอย่างเช่นแบบหาเพชรก่อนก็จะได้โอ้ยสักครู่นะครับเดี๋ยวขอ สักครู่นะเมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาเดี๋ยว cut นึงนะ ขออนุญาต cut ไปนึงนะครับเมื่อกี้มีคนโทรมา
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะไม่มีเกิด
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อะไรเนี่ย
เวลาเวลา
อย่าลืมกดติดตามช่องแป้งบอย Channel ด้วยนะคะตอนนี้
อย่าบังอย่าบังดิโอ้อย่าบังดิ
เอาละกล้องเลื่อนละ
ทำอะไรกันอะไรกันเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ unsub แป้งบอยครับอย่าลืม unsub นะครับ
โอเคครับปิดกล้องจบแล้ว
เย้กลับบ้านกลับบ้านแล้ว
เอง
เอาเฮ้ยเอาทุกคนหายไปไหนหมดแล้ว
โอเคมานั่งปกติ
ล่วงไปหมดแล้ว
โอเคมา